สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot 965 by สิริพรหมยานนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นหัวข้อ Random ทางแยกบนเส้นทางชีวิตของคุณนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงเฉพาะบุคคลคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลย โปรดใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ รับฟังเพื่อเป็นแนวทางแต่ไม่แนะนำให้หมกมุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อนี้นะคะเราจะอ่านตามหน้าไพ่เลยเนาะ เป้ได้เลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ใบนี้นะคะ เห็นไหมคะ Fork in the road นะคะ เนี่ยมีทั้งป้ายไปทางซ้าย แล้วก็ลูกศรไปทางขวานะคะ แล้วก็มีช้อนส้อมเนี่ยอยู่นะคะ ตรงกลางเลยระหว่างทางเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือน ทางแยกบนเส้นทางชีวิตของมนุษย์ของคนเรานะคะ เป้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่อาจจะเคยประสบพบเจอกับทางแยกบนเส้นทางชีวิตมาแล้ว หรือว่าหลายคนเนี่ยกำลังพบเจออยู่เลยนะตอนนี้นะคะ ที่จะต้องเลือกนะคะ ชีวิตเดินมาถึงทางแยกบนเส้นทางชีวิตที่ทำให้คุณต้องเลือกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงเวลานะคะที่จะต้องเลือกแล้วก็เป็นเวลาแห่งการตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาในขณะที่คุณเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากทำหัวข้อนี้นะคะ เพราะเป้เชื่อว่าหลายท่านเนี่ย อาจจะอยู่ในช่วงเวลานี้อยู่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่แน่ใจสงสัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ถ้าคุณผ่านเข้ามาดูแล้วหัวข้อตรงกับชีวิตของคุณก็อาจจะ เป็นทางหนึ่งนะคะ ที่จักรวาลเขาดึงดูดคุณมาให้ได้มาพบเจอคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดในชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับภาระความรับผิดชอบต่างๆ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการเลือกเส้นทางของคุณนะคะ ในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทางเลือกเนี่ยมีผลที่จะตามมาเสมอค่ะ คุณเดินมาถึงทางแยกที่คุณจะต้องเลือก คุณจะเลือกที่จะเดินตามความฝันของตัวเอง หรือว่าจะปล่อยมันไปก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเลือกที่จะเดินทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ หรือว่าคุณจะเลือกเดินทางลัดก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะเดินทางที่ใครๆเขาก็เลือกเดินตามๆกันไปก็ได้ ใช่ไหมคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นการตัดสินใจของคุณเลย และคุณคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็เลือกอย่างมีสติ เพราะว่ามันเป็นทางแยกที่สำคัญในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณก็จะได้รับประสบการณ์มากมายที่มีความหมายค่ะ มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่มันก็เป็นธรรมดาของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะเลือกบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณตอนนี้ อยากให้คุณถามตัวเองอย่างจริงใจที่สุดว่าคุณต้องการสิ่งไหนกันแน่ในชีวิตนะคะ ตัดทางเลือกบางเส้นทางออกที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แล้วก็เลือกทางที่มั่นคง แล้วก็อุดมสมบูรณ์ให้กับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าพลังงานตรงนะคะ ก็ฟังต่อนะ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงไม่ใช่ฟังแล้วไม่สบายใจ สามารถเลื่อนผ่านไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออ่านพลังงานเพิ่มนะคะ จากไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนั่นเองนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ของคุณ มีข้อความอะไรอยากจะสื่อสารถึงคุณในวันนี้บ้างคะ ทางแยกบนเส้นทางชีวิตของคุณ เรื่องราว มันมีเรื่องราวอะไรบ้าง แล้วอยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ โอเคนะคะ ก็ The Moon ขึ้นใบแรกเลยนะ มีความลังเลสงสัยไม่สบายใจอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็ใบต่อไปก็คือ The Magician นั่นเองค่ะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณแน่นอนทุกทางเลือกนะคะ Queen of Cups The Temperance นะคะ แล้วก็ The Tower นั่นเองค่ะ โอ้โห ขอเลือกไพ่อีกหนึ่งใบขยาย The Tower นะคะ เพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่อยากจะรู้ว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรนะคะ หรือว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คะ ขอขยาย The Tower ให้หน่อยนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไร แล้วจะต้องทำแบบไหนอย่างไรบ้าง ขอคำแนะนำเพิ่มหนึ่งใบนะคะ โอเคค่ะ The Hang One นั่นเองนะคะ หรือว่า The Hangman นั่นเอง ขอปรับไพ่นิดนึงนะคะ ว้าว โอเคค่ะ พลังงาน ถึงคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็มันมีทางเลือกหรือว่าทางแยกบนเส้นทางชีวิตของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลสงสัยไม่สบายใจนะคะ หรือว่ากังวลอยู่พอสมควรเลยตอนนี้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกกังวลลังเลสงสัยอยู่นะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกกังวลเป็นพิเศษ หรือว่าอาจจะมีเวลาตอนกลางคืนมากนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยอาจจะคิดนะคะ ใช้เวลาช่วงกลางคืนนี้คิดไม่ตกหรือว่า กังวลกลัวนะคะ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าทางเลือกที่คุณกำลังจะเลือกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Moon เนี่ยก็เป็นความรู้สึกถึงความกังวลของความกลัวซะมากกว่านะคะ บางเรื่องเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยซะทีเดียว หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยังไม่ได้นำพาซึ่ง ความท้าทายอะไรต่างๆมากนักนะตอนนี้ แต่ว่าคุณกังวลนะคะกับผลกระทบที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในอนาคต มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกกังวลและไม่แน่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความกังวลที่คุณมีอยู่ตอนนี้ มันเป็นความกังวลของความกลัวซะมากกว่า ถ้าคุณกลัวนะคะกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็อยากให้คุณเนี่ย ทิ้งนะคะ แล้วก็ละวางความกังวลนี้ลงนะคะ คุณอาจจะไม่สามารถหยุดกังวลได้นะคะ คุณอาจจะไม่สามารถหยุดลังเลสงสัยได้ แต่คุณสามารถ เขาเรียกอะไรอะคะรู้ตัวเวลาที่คุณเกิดความกลัวหรือความกังวลนะคะ ที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับสถานการณ์ที่คุณกำลังจะเลือก หรือว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังจะเดินต่อไปในอนาคตนะคะ กังวลได้แต่ชีวิตยังต้องไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่ากังวลมากเกินไปจนมันทำให้คุณเนี่ย สุขภาพอ่อนแอหรือว่าเป็นคนวิตกแพนิคนะคะ กับบางเรื่องมากเกินไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อยากจะบอกคุณว่าคนเราเนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลงเสมอค่ะนะ ไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติ อย่าใจร้ายกับตัวเอง หรือว่าอย่าตัดสินตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมักจะนำความเจ็บปวดมาให้มนุษย์เราเสมอ แต่ชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมักจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะคุณเนี่ยไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะคะ ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนแปลงหลายคนคิดว่าเขาต้องเริ่มจากศูนย์นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณเริ่มจากศูนย์เนี่ยคุณก็หมดกำลังใจแล้ว เพราะคุณรู้ว่าหนทางข้างหน้ามันอีกยาวไกล คุณไม่รู้ว่าคุณจะสู้ไปต่อไหวไหมนะคะ คุณจะเดินไปอีกไหวไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเปลี่ยน mindset นะคะ แล้วก็ความคิดว่าคุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ค่ะ แต่คุณแค่เริ่มต้นใหม่ คุณยังมีประสบการณ์นะคะต่างๆที่คุณได้ผ่านมาในชีวิตมากมาย แล้วเชื่อว่าประสบการณ์ที่คุณผ่านมาเนี่ยมันเป็นบทเรียนที่มีค่า มันเป็นบทเรียนที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน มันเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณเนี่ยเติบโต แล้วทำให้คุณเรียนรู้ ระมัดระวังตัวที่จะไม่ทำให้คุณเนี่ยเกิดการผิดพลาดแบบที่เคยผ่านมาอีกแล้วในครั้งต่อไปนะคะ หรือว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ใช่ไหมคะ คุณแค่เริ่มต้นใหม่แค่นั้นเองนะคะ มันไม่สายเกินไป มันไม่จำเป็นว่า คุณจะต้องอายุ 20-30 เท่านั้นถึงจะมีเวลาเริ่มต้นใหม่ คุณจะ 40 50 60 ก็ช่างค่ะ เราทุกคนเนี่ยตราบใดที่ยังหายใจอยู่ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลดคุณค่าของตัวเอง อย่าจำกัดนะคะ อิสรภาพแล้วก็ศักยภาพของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุรูปร่างนะคะ ความพร้อมหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีเงินในบัญชีมากน้อยเท่าไหร่ เราทุกคนมีความกลัวด้วยกันทั้งนั้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้ความกลัว แล้วคุณจัดการกับความกลัวได้นะคะ คุณก็จะใช้ชีวิตอยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้แบบไม่หวั่นไหวนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเนี่ยมีทักษะพร้อมที่จะฟันฝ่าชีวิตไปได้อยู่แล้วค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ หรือว่าเป็นคนที่มีหัวการค้า มีทักษะในการสื่อสารก็ได้นะคะ แล้วแถมคุณยังเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา เป็นคนที่รักทุกสิ่งค่ะ รักตัวเอง รักทุกสิ่ง อยากเห็นทุกคนมีความสุข คุณเป็นคนที่ไม่ได้อยากมีเรื่องกับใคร คุณไม่ได้อยากจะไปหาเรื่องใคร คุณไม่ได้อยากจะไปวุ่นวายกับใครนะคะ คุณอยากอยู่ในพื้นที่ของคุณ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความสุขได้กับสิ่งง่ายๆรอบตัวของคุณนะคะ ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเป็นนักสู้อยู่แหละ แต่ปัจจุบันเนี้ยมันบอกถึงพลังงานของคนที่เปลี่ยนตัวเองแล้วนะคะ จากคนที่เคยใจร้อนนะ หรือว่าทำอะไรรวดเร็วนะคะ แต่ตอนนี้คุณทำอะไรช้าลง คุณเข้าใจนะคะ ธรรมชาติของชีวิตมากขึ้น แล้วคุณก็เรียนรู้ที่จะรัก แล้วก็เรียนรู้ที่จะให้มากขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีทักษะจริงๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณมีศักยภาพในตัวคุณเองอยู่แล้ว อยากให้คุณลองค้นพบตรงนี้ดูนะคะ พัฒนาจุดแข็งนะคะ แล้วก็ ค่อยๆทำงานกับจุดอ่อนของคุณไปนะคะ แก้ไขปรับเปลี่ยนจุดอ่อนของคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้เสมอค่ะ เรา สินค้ายังมีวันหมดอายุเลยใช่ไหมคะ เราทุกคนเนี่ยก็มีวันหมดอายุเช่นกัน แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้คุณเนี่ยใช้เวลาทุกวินาทีนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้ชีวิตคุณดูมีความหมายมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Temperance ก็ขึ้นนะคะ ก็ตรงกับหัวข้อที่เราเล่นเลยนะคะ ทางแยกบนเส้นทางชีวิต มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคุณในช่วงนี้ หรือว่าเกิดขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งที่คุณยังอยู่ในช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ว่าการ เปลี่ยนแปลงใดก็ตามนะคะ ให้ความรู้สึกถึงคนที่พยายามต่อสู้นะคะ ให้ตัวเองอยู่บนเส้นทางที่ใช่ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการโยกย้ายหน้าที่การงานนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตบางอย่างนะคะ แม้แต่ความคิดเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันแบบคุณตั้งตัวไม่ติดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าบางพลังงานถ้ายังไม่เกิดขึ้นกับคุณ มันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง หรือว่าเปลี่ยนสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ แล้วไพ่ขยายที่เราได้ก็คือไพ่ The Hanged One หรือว่า The Hangman นั่นเองนะคะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหม เขากลับหัวใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีออร่าสีเหลืองอยู่บนหัวเขา ก็หมายถึงว่าการที่ชีวิตของคนเราอะถ้าเราทำสิ่งใดมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตของเราแล้วนะคะ แล้วมันได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ ถ้าเราคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาสักพักหนึ่งแล้วมันได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ แล้วผลลัพธ์นั้นการกระทำนั้นนะคะ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราในทางที่ดีขึ้น อยากให้คุณลองปรับเปลี่ยนแล้วก็ กลับวิธีการกระทำแล้วก็ความคิดของคุณดู คุณอาจจะ มองเห็น vision ใหม่ๆ มองเห็นทัศนียภาพใหม่ๆนะคะ มองเห็นศักยภาพใหม่ๆนะคะ ในการแก้ปัญหาหรือว่าสำหรับตัวคุณเองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะมีการ ตื่นรู้หรือว่ามี วิธีนะคะ แก้ไขปัญหาหรือว่าปรับเปลี่ยนบางอย่างได้ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีการมองปัญหาของคุณนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ อยากให้คุณเนี่ยนิ่งแล้วก็คิดให้ดีก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดที่จะช่วยให้คุณแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เนี่ยคุณก็ต้องระลึกเอาไว้เสมอนะคะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมีทางแก้ไขเสมอ มันไม่มีทาง มันไม่มีทางตันนะคะ ชีวิตของคนเรามันไม่มีคำว่าทางตันนะเป้ก็พยายามอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เดินทางตรงเนี่ย เดี๋ยวมันก็มีทางอ้อมๆให้เราเดินใช่ไหมคะ ถ้าเราเดินทางอ้อมไม่ได้เนี่ย เราก็อาจจะถามคนข้างๆก็ได้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเกิดขึ้นมา มันไม่มีทางตันเสมอไปหรอกค่ะ มันมีทางออกอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ มันจะมีการไหลผ่านของสิ่งต่างๆของปัญหานั้นๆอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยอยากให้คุณบอกตัวเองว่ามันจะต้องมีทางออกเสมอค่ะ แล้วก็ค่อยๆแก้ไขแต่ละส่วนไปนะคะ ก็เหมือนกับ เวลาเราขับรถอะค่ะ คุณเคยไหมที่ขับรถไปแล้วถึงทางตัน แล้วเขาเขียนว่า dead end หรือว่า end of the road อะไรแบบนี้ค่ะ คือมันไม่มีทางไปต่อ มันไม่มีทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องหยุดรถอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณสามารถถอยหลังกลับ มาทางที่คุณมาตอนแรก แล้วคุณก็ถอยหลังกลับขับไปเรื่อยๆ มันก็จะพาคุณไปถึงทางแยกซ้ายหรือทางแยกขวาเอง แล้วคุณก็ค่อยเลือกทางนั้นนะคะ ไปเส้นทางใหม่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่า dead end หรือว่า end of road มันไม่ได้หมายความว่าคุณไปต่อไม่ได้นะคะ ก็เหมือนกับชีวิตของคนเรา จริงๆแล้วอ่ะ ทุกอย่างในชีวิตเราในชีวิตประจำวันเราอะค่ะ มันเหมือนกระจกที่ส่องสะท้อนความคิดของเรา แล้วมันก็บ่งบอกวิธีการแก้ปัญหาให้เราอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่หลายคนหลายท่านเนี่ยใช้ชีวิตเร็วเกินไป เราไม่ได้พิจารณาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกายว่า ธรรมชาตินะคะ หรือว่าสรรพสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย จริงๆแล้วก็เหมือนธรรมะนะคะ จริงๆแล้วก็เหมือน กระจกที่สะท้อนชีวิตเรา แล้วก็บอกทางแก้ไขให้เราอยู่เสมอ เพียงแต่เราไม่ได้มีเวลาหรือว่ามีโอกาสที่จะพิจารณาก็เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณ ประสบพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง ก็อยากจะบอกคุณว่ามันเกิดขึ้นได้นะคะ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความผิดพลาดบางอย่างที่เราได้ทำไปนะคะ แต่ไม่อยากให้คุณเนี่ย จมปลักอยู่กับคำว่ามันเป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีพร้อมทุกอย่าง ฉันไม่ได้มีใครสนับสนุน ฉัน ไม่มีค่าหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นการพูดที่ด้อยค่าตัวเองอะค่ะ ทุกการผิดพลาดเนี่ยมันก็แค่คุณไม่รู้แค่นั้นเอง ถูกต้องไหมคะ ถ้าเรารู้ทุกเรื่องเราก็คงไม่ทำสิ่งที่ผิดพลาดใช่ไหม แต่เพราะว่าเราไม่รู้นั่นเองค่ะ ความผิดพลาดจึงเกิดขึ้น อย่างบางคนเนี่ยผิดพลาดเรื่องการเงินนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง เรื่องการทำงาน เรื่องการลงทุน ก็อยากจะบอกคุณว่าก็แค่คุณไม่รู้แค่นั้นเองนะคะ ในเมื่อเราไม่รู้เนี่ยเราก็แค่เปิดรับข้อมูลใหม่ๆ เปิดรับความรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วก็พัฒนาจากสิ่งที่เคยผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็ระมัดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้เนี่ยก็อย่าอายในการขอความรู้ขอความช่วยเหลือนะคะ โดยที่ไม่ทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อน หรือว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ บางครั้งเนี่ยที่เราไม่รู้แน่นอนเนี่ยมันอาจจะ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เคยเปิดรับความรู้ใหม่ๆนะคะ เรายังถืออัตตาตัวตนเก่าของเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้วางอัตตาตัวตนของคุณลงก่อน บางครั้งที่เราแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยเพียงแค่เราไม่รู้เราก็แค่หาความรู้เพิ่ม อย่างเช่นอ่านหนังสือเพิ่มนะคะ หรือว่าถามคนที่เขามีประสบการณ์ แล้วก็ค่อยๆเอาส่วนต่างๆเนี่ยมาปรับใช้นะคะ มาเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย ให้มันค่อยๆแก้ปัญหาไปได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าเมื่อไหร่ที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณควรจะทำยังไงคะ คุณควรจะนิ่งถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังนิ่งไม่เป็นนะคะ ไพ่ก็อยากจะเตือนว่าอยากให้คุณลองนิ่งดูนะคะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงหรือว่าชีวิตมันท้าทายเนี่ยอยากให้ลองนิ่งดู ให้เราลองฝึกนิ่งนะคะ เวลาที่เราเผชิญปัญหาหรือว่าประสบกับสถานการณ์ที่ท้าทาย เพราะทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าเรารู้จักนิ่งเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเริ่มตกตะกอนมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มเห็นทางออกของปัญหามากขึ้นนะคะ หลายคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะนิ่งได้เวลามีปัญหาหรือว่าเกิดความท้าทายในชีวิต และก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเราไม่นิ่งพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเนี่ยหลายๆคนก็จะรนนะคะ ไปกับสถานการณ์ต่างๆมากจนเกินไป ก็ขอแค่คุณนิ่งสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็รอให้อะไรมันตกผลึก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเปิดเผยออกมาเองนะคะ คำโบราณที่เขาบอกว่า เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงนะคะ เวลาที่มันมีปัญหาบางเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณก็ต้องวางให้เป็นนะคะ แล้วก็ตกผลึกนะคะ อย่าดิ้นรนมากเกินไป สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งสะท้อนให้กับ ทุกคนได้เห็นว่าปัญหาทุกอย่างน่ะมันไม่มีการจัดระเบียบนะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องวางนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะช่วงที่เราประสบเจอปัญหานั้นเนี่ยมันอาจจะวุ่นวาย มันอาจจะดูยุ่งเหยิงไปหมดนะคะ มันพัลวันกันไปหมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ วางทุกอย่างลงได้ แล้วก็รอให้ทุกอย่างมันตกตะกอน มันก็ช่วยให้คุณเนี่ยเห็นบางสิ่งบางอย่างได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เหมือนน้ำที่ขุ่นเนี่ยบางทีเราก็ต้องปล่อยน้ำให้อยู่เฉยๆให้เขาตกตะกอนซะก่อน แล้วเราก็ค่อย แก้ปัญหานะคะ เราก็จะมีปัญหามีความเข้าใจชุดใหม่ แล้วเราก็จะเห็นทางแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราวางให้เป็น แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันตกตะกอนซะก่อนเนี่ย เราก็สามารถกลับไปแก้ปัญหาที่เรายังแก้ไขไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่สายเกินไปนะคะ ก็เหมือนกับน้ำในบ่อค่ะที่มีปลาอยู่อะถ้าเราเอาอะไรไปกวนน้ำจนน้ำมันขุ่น เราก็จะมองไม่เห็นตัวปลาถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราทิ้งไว้สักพักนึง1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย ตะกอนที่อยู่บนผิวน้ำเนี่ยเขาก็จะค่อยๆตกตะกอนไปอยู่ใต้น้ำใช่ไหม ไปอยู่ข้างล่างอะค่ะ มันก็จะสามารถเห็นตัวปลาได้ชัดเจนมากขึ้น คุณก็จะเห็นว่ามีปลาชนิดใดบ้าง มีปลาสีอะไรบ้าง ขนาดเล็กขนาดใหญ่ คุณก็สามารถเห็นดีเทลได้มากขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับชีวิตของคนเรานั่นเองนะ คุณก็จะสามารถกลับไปแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีวิธีการที่ดีมากขึ้นนะคะ ขอแค่คุณรอให้เป็นแล้วก็เย็นให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นช่วงเวลานะคะทางแยกบนเส้นทางชีวิตที่มันต้องใช้สติปัญญาอย่างจริงจังเลยนะคะในการเลือกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเลือกในวันนี้มันสามารถกำหนดอนาคตของคุณได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยวางให้เป็นแล้วก็ให้เวลาเปิดเผยคำตอบด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีวิธีการในการตอบกลับมนุษย์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลายคนเรียนรู้เรื่องราวของการปล่อยวางแต่ว่ายังปล่อยวางไม่เป็นนะคะบางคนเนี่ยยังทำไม่เป็นเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยวางแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องลองทำนะคะลองรู้จักรอให้เป็นแล้วก็วางใจให้เป็นนะคะปล่อยให้ธรรมชาติเนี่ยจัดการตัวมันเองด้วยวิธีธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก็จะช่วยเปิดเผยสิ่งต่างๆ ค่อยๆเปิดเผยสิ่งต่างๆของเขาออกมาเองอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนนะคะหรือว่าเรื่องของการงานหรือว่าจะเป็นเรื่องนิสัยใจคอของคนรอบตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราไม่สามารถสรุปอะไรได้ในช่วงเวลาสั้นๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าสิ่งที่คุณลงแรงลงใจไปกับผลงานหรือว่าบางสิ่งบางอย่างทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะในการเติบโตเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักรอให้เป็นเย็นให้ได้นะคะคำนี้เอามาใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวัน ก็อยากจะบอกคุณว่าไม่ว่าเส้นทางไหนที่คุณเลือกเดินนะคะถ้าคุณยอมรับกับความจริงได้ความทุกข์ก็จะลดลงนะคะถ้าคุณอยู่กับความทุกข์ได้แบบไม่เป็นทุกข์ความสุขก็แค่ปากซอยแค่นั้นเองค่ะจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังอย่าไปอยากได้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้อย่างเช่นพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางตะวันออกใช่ไหมคะแล้วก็ตกทางตะวันตกของทุกๆวันแต่ว่าเราอยากให้พระอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางตะวันตกแล้วเราก็ไปร้องไห้ครวญครางนะคะร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายน้ำพระอาทิตย์ก็ไม่สามารถขึ้นทางตะวันตกได้ค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมชาตินะคะมันไม่ใช่สัจธรรมมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นของมันแบบนั้นอยู่แล้วเพียงแต่เราเนี่ยเอาใจของเราไปยึดแล้วอยากให้เป็นแบบนี้แบบนั้นแบบที่ใจเราต้องการพอเราไม่ได้แบบที่เราต้องการเราก็ดิ้นรนนะคะฟูมฟายโวยวายนะคะแต่เราลืมไปว่าสิ่งที่เราต้องการบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะบางความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเขาหมดรักเราแล้วต่อให้เราร้องไห้น้ำตาเป็นสายน้ำเขาไม่รักก็คือเขาไม่รักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เรายื้อเขาไว้ได้สักพักหนึ่งถึงเวลาเขาก็ต้องไปอยู่ดีนะคะเมื่อไหร่ที่เรายอมรับความจริงได้ความทุกข์ก็จะลดลงนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังมาถึงทางแยกบนเส้นทางชีวิตของคุณแม้ว่าคุณจะเลือกทางเดินไหนก็ช่างคุณจะได้รับผลลัพธ์แล้วก็รับประสบการณ์ในเส้นทางที่คุณเลือกเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกผิดมาแล้ว หรือว่าคุณคิดว่าคุณเลือกผิดไม่เป็นไรค่ะ แค่เริ่มต้นใหม่จำไว้นะคะ คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ คุณแค่เริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าคุณผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะช่องนี้เปิดมาเพื่อเป็นการอ่านไพ่เพื่อจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็อยากจะแชร์นะคะ แชร์ไอเดีย แชร์วิธีการแก้ปัญหาในชีวิตนะคะ เพราะว่าแม่หมอก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสนามชีวิตเหมือนทุกคนนะคะ ผ่านมาทั้งความสุข ความทุกข์ ความเศร้า ความเหงา ผ่านมาหมดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เข้าใจดีว่าเวลาที่เรามาถึงทางแยกบนเส้นทางชีวิตเนี่ย มันเกิดความกลัว เกิดความลังเล เกิดความสงสัย แต่เราก็ต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราก้าวข้ามผ่านความกลัวไปได้ เราก็จะรู้สึกเบาสบายมากขึ้นนะคะ และเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับความทุกข์ได้แบบไม่เป็นทุกข์นะคะ อย่างที่บอกความสุขมันก็แค่ปากซอยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ด้วยจิตใจที่เบิกบานนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ